สาม สอง หนึ่ง action เอาก่อนที่จะไปเบิ่งวิดีโอก็ฝากกดติดตาม ตูด แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกิ้งๆให้นำเด้อครับผม เพื่อจะได้บ่พลาดคลิปต่อไป เอาพร้อมแล้วไปเบิ่งวิดีโอกันเลยครับเอาสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็ได้มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเนาะครับผม มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าอีกคือเก่านั่นล่ะ อันนั้นก็คือผัดถั่วฝักยาวใส่พริกแกงเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งเครื่องปรุงเลยครับ เครื่องปรุงเฮาหลักๆเฮาก็จะมี ถั่วฝักยาว มีใบมะกรูด มีพริกชี้ฟ้า แล้วก็มีหมูเนาะครับผมเนาะพระเอกของเฮาเนาะพี่น้อง แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยก็คือพริกแกงเนาะพี่น้อง ถ้าขาดพริกแกงไปแล้วก็คือสิเป็น ผัดถั่วฝักยาวใส่พริกแกงไปบ่ได้ดอกแม่นบ่ครับผม แล้วก็ เครื่องผัดธรรมดาเฮานี่ล่ะพี่น้อง มีซอสปรุงรสซอสหอยน้ำตาลผงชูรสเนาะ อันนี้แล้วถ้าไผสิมักใส่หน่อยใส่หลายเด้อครับก็ใส่ได้ตามใจชอบเลย เอาพร้อมแล้วเฮาไปผัดเลยผัดเลยครับบัดนี้ เฮายังมีคลิปดีๆคอนเทนต์ดีๆที่อยากสินำเสนออีกหลายเลยพี่น้อง เพียงแค่พี่น้อง กดปุ่มวงกลมติดตามไว้ตอนท้ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะแล้วพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเนาะพี่น้อง หรือสิกดที่คำว่าติดตามตัวหนังสือแดงๆนั่นก็กดได้คือกันเด้อครับพี่น้อง กดไว้เลยเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะครับผม
เอาไป โอเคลงไปเลย
เทลงเลยเทลงหมดเลย เอาเฮามาลองซิมเบิ่งพี่น้อง เป็นจั่งใดหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเอามาซิมเบิ่ง อืมอืม เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะหากไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แหน่เด้อครับผมเพื่อได้เป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปจั่งใดก็อย่าเจ็บอย่าจนมีเงินใช้บ่ขาดถุงเด้อพี่น้องเด้อสุขภาพแข็งแรงนำกันทุกผู้สุคนเด้อพี่น้อง เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ เอาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะหากไผเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจได้เฮ็ดคลิปต่อไปในเด้อพี่น้องเด้อ